ให้หมุนไปหาคุณครูไพลินนะครับ ให้หมุนหาคุณครูไพลิน คุณครูไพลินส่งไปหาคุณครูรัตนาที่หน้าห้องธุรการนะครับ
ลงมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ห้าครั้ง คือรองนายหมู นะครับ รักษา
ว่าน้องที่ประจรน้องอ่ะเต้นไหมพอเต้นปุ๊บ อ่าโอเคก็โทรเรียกอะไร เลย ถ้าน้องไม่หายใจแล้วให้กดอะไร กด ซี พี อาร์ น้องอยู่ข้างไหนหัวใจน้อง หัวใจข้างไหนข้างซ้ายใช่ไหมก็ต้องกดตรงนี้เวลาต้องทำอย่างนี้นะลูกทำอย่างนี้
มันมีอยู่ทั้งหมดสี่ วงจรด้วยกัน หนึ่ง อันแรกคือก่อนเกิดภัยพิบัติอ่าอันที่หนึ่งก่อน เข้าเสียจะได้กับก่อน ถ้าก่อน นี่แม่นต้องเจ้านี่เอาเอานี่เอา ก่อนเกิดภัยพิบัติเราต้องทำยังไง
ประตูที่ปิดอยู่แล้ว
เรารู้แล้วว่ามันจะเกิด
ก่อนมันเกิด
มันซ้ำๆอยู่แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ไม่แน่ใจ
ทุกปี
แต่ตอนนี้เห็นไหม
หนีขึ้นที่สูง อพยพตัวเองออกจาก ออกจากที่อันตรายไป ไปอยู่ที่ปลอดภัย
สูงกว่า แล้วก็ลอดหลังคาบ้านเราเห็นไหม
ดึงให้มันได้แบบนี้
ถ้าเราอยู่ข้างล่างเราจะรอด เราเป็นนางเงือกไหม mermaid เหรอคะ คิดว่าคุณจะรอดนะคะเอออันนี้สึนามิต่อไปอันนี้คืออะไร ใช่ไหม
เอาซ้าย ขวา
มันก็คือเกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเล
เอาลอดล่มลอด
ใต้ทะเลมันแยกออกจากกัน
เราดึง
นะคะ
แน่นไหม ไปเถอะ
แห้งปากแตกโอ้ยเก่งเป็นเกิดได้ดีวะ เก่งเกิดเจ้ามากเจ้ามาก
เอาเชือกตัวนี้อ้อมด้วย
ไปไปเฮ็ดเฮ็ดระบอกไปใครจะทำ
สอดใส่ลูกสอดใส่สอดใส่ เรื่อง
ถอดถอด
พร้อม
ไหล และทรุดตัวทรุดตัวของดินโคลนคำว่าดินโคลนตรงไหน ดินโคลนตรงไหนระหว่าง อ่าแผลมาย้อนหนิมันย้อนหัวดิ มันย้อนหัวได้ดิ ฮะ มาเบิร์นบ้านอยู่เพื่อน เป็น อ่าอันนี้ก็เก่งสุด
ดับเพลิง ดึง ปลด กด สายอ่ะลองลองพูดสิดึง ปลด กดสายอ่าดึงก็คือดึงล็อกออกสองปลดนะคะเปิดสายออกนะคะ แล้วก็ ให้น้ำยาแล้วก็กดหัวตรงนี้นะคะสายเพื่อให้ อะไรคะออกมา อ่าน้ำยาน้ำยาเคมี
ครับ เตรียมอพยพ ไม่ไม่ไม่เตรียมอะไรก่อน มันยังไม่เกิดอ่ะ เตรียมอะไร เออ เพื่อชูชีพถือเรือไว้ก่อนที่เหตุมันจะเกิดใช่ไหมขั้นแรกใช่ไหมขั้นที่สองแก้ปัญหา ขณะที่มันเกิดเหตุเราต้องรู้จักการแก้ปัญหาหนึ่งขอความ สองอบ นะครับส่วนอาหารเนี่ยนะครับเราได้กักตุนไว้เพื่อ มันเกิดเหตุแล้วเราก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ประมาณนั้น มีอะไรให้
ทีนี้ อันนี้ก็คือภาพวงจรนะคะให้เด็กๆเข้าใจง่ายคุณครูทำมาเพื่อให้เด็กๆเข้าใจง่ายนะคะ หนึ่งก่อนเกิดเหตุ สองการเตรียมความพร้อมอ่าต่อไปสาม สามคือ อ่าสี่ อันนี้ก็คือวงจรมันก็จะวน วนตามลูกศรเหมือนวงจรที่คุณครูณรงค์ศักดิ์เล่าไปก่อนหน้านี้นะคะ
ทั้งหมดนั่งลงค่ะ
ใช่ไหมคะก็โยนเชือกลงไป
รบกวนรบกวนหาถุงไหมคะฐานนี้ใช่ไหม
หรือจะเป็นยื่นไม้ยาวๆไปให้อย่างนี้ก็ได้แต่ห้ามยังไงห้ามกระโดดลงไป
อะไรนะ
เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะจมกันลงไปทั้งหมดใช่ไหม
หรือพายุลมแรงนะคะเกิดจากสาเหตุอาเกิดจากหลายสาเหตุหลักนะคะในประเทศไทยนะคะเช่นพายุ ดิ พายุโซนร้อนเคยได้ยินไหมเคยได้ยิน
ลองเลือกดูซิว่าตะกร้าตัวไหน ตรงกับ บัตรที่เราได้